เป็นไร ฮะ
ช่วยยาก
มันเป็นไรนักหนาอยู่นี่ไม่สบายใจเหมือนอยู่บ้านหลังใหม่ไง ฮะ ฮะ เอา เออ คิดถึงสาวหรือมันเป็นไง ฮะ ไซเวอร์คิดถึงสาวเหรอ ฮะ ดูอาการหงุดหงิดไม่ได้เจอหน้าสาว โถ่เอ้ยไซเวอร์ ฮะ เป็นไง อ้าวดูอาการนะครับ คนหงุดหงิดงอแง โถ อ้าว เดี๋ยวที่ใจเย็นๆอยากไปเที่ยวไหน ฮะ ดูนะอาการแบบนี้อยากไปประท้วงหรืออยากไปห้าง หืม เอาใหญ่เลยเอาใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้ว โอ้ยโอ้ย ไม่ได้เจ็บปวดหรือไม่ป่วยอะไรเลยงอแงอยากไปเที่ยว เอาร้องไปร้องไปเดี๋ยว เจ้านายแต่งตัวเสร็จก่อน <laughs> โอ้โห โอ้ย
นะ ยิ่งพูดยิ่งเป็นแตงโม
เออนั่น
เสียงต่ำเสียงสูงอีก
นั่น คิดถึงอะไรจะไปไหน ฮะจะไปไหน ฮะ อยากไปไหน ไปห้าง บิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัลบอกดิ อยากไปไหน ฮะ นี่คืออาการของคนหงุดหงิดงอแงนะ
ร้องทำไมเนี่ยอาบน้ำแป๊บหนึ่ง
อยากไปเที่ยว ใจร้อน
ฮะ จะไม่ให้อาบน้ำเลยหรือ
อืม นั่น ไงโดนดุซะ ไงโดนดุเลย
ห่างกันบ้างก็ได้
ลุกก็ไม่ไหว อ๋ออึ๊บเออลุกลุก ง่วงนอนหรือเปล่า ดูดูนะอาการไซบีเรียนะ ดูอีกแล โอ้ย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  จะรีบร้อนไปไหนแล้วเดี๋ยวก่อนเขาอาบน้ำแต่งตัวก่อน
เหนื่อยใจ แป๊บนึงสิ
โอ้โหรออีกแป๊บนึงลุกก็ลุกไม่ได้อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หงุดหงิดงอแง
ลุกได้ไหม
ลุกไม่ได้
มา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  โอ้ยเดี๋ยวก็นึกว่าแม่ฆ่าหนู ฮะ
เออเออเออ
เดี๋ยวก็นึกว่าแม่ฆ่าหนูทำไง
ชาวบ้านเขานึกว่าน้องบัวทรมานสัตว์
โทถัง
ที่ไหนได้
ประเด็นคือ
อ๋อ
ของหนูอ่ะมันเป็นเทา
ทาวน์โฮมก็สวยแล้ว
แต่มันมันเป็นหลังนูน
ไปแล้วครับหลังจากโวยวายมาพักหนึ่งได้ไปสมใจไปหาสาว
บอล
เงียบเลย มาเดินออกมาเลยครับเดินมาเลยครับเจ้านาย หลังจากโวยวายก็ได้ไปสมใจ น่าจะไปชอบสาวตัวไหนสักตัวอยู่ในนั้นน่ะ
มันมีข้างหน้าบ้านอ่ะนะเขาไปหากันทุก
เหรอ
วัน
เอาแล้วความรักบังเกิด ตอนสังขารล่วงโรย
เห็นไหม
มามาขึ้นรถเร็ว นอนคืนหรือว่ากลับ
ไปเลยไปอยู่เลยอยู่กัน นู่นเลย
เหรออ้าว นึกว่าแค่ไปส่งกลางวันแล้วเย็นมา
ไม่ใช่ แม่
อะไร
แฮมเบอร์เกอร์อยู่ในตู้เย็นน่ะเวฟให้พ่อเขา
เร็วออกมาเร็ว เบอร์
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไปนะพ่อแม่ไม่ต้องทะเลาะกันนะ
ไป
เอ้ยไม่เคย
โอ้ยเขาอยู่สองคนเงียบ เหมือนไม่มีคนอยู่บ้านนี่
เออ
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะออกไปส่งน้ำแข็งฝา
พาไปดูสาว
ทุเลาส่งทุเลาอย่างเดียว ให้เอาไปหนึ่งก้อน ไปแล้วหาสาวแล้วครับ
ไปแล้วเหรอเบอร์ เดิน
อ้าวอ้าว อ้าวทำไมมันไม่ยอมขึ้น
ไม่ชอบให้อุ้ม
เหรอ
อยากเดิน
จะไปไหนอะนะ
ขึ้นรถก่อน
มาขึ้นรถโอ้ยอุ้มไกล เอาแล้วครับ
หลังมด
น้ำหนักสี่สิบกิโล เท่ากับเจ้านาย
เข้ากันเลยค่ะ
ไปแล้ว พาไปหาสาว